สวัสดีครับ เลนะครับผม โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ channel ของผมด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากที่กดคลิปนี้เข้ามาดูนะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะเปลี่ยน อ่า ทำสกิลสิ ทำสกิลจอมขมังเวทเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นสกิลมิราจนะครับผม เลเวลหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ต้องมาทำที่ดาร์เบิร์กนะครับผม ก็เป็นเหตุผลที่ผมมาอยู่ที่ดาร์เบิร์กนั่นเอง โอเค เฮ้ย สวัสดีหน่อยเพื่อน สวัสดีหน่อย สวัสดีทุกคนนะสิ ยูฮู ฮันแน่ <laughs> ใครก็ไม่รู้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ไปดีกว่า เมื่อมาถึงที่ดาร์เบิร์กแล้วก็ อ่ะ ตามผมมา มาตรงนี้นะ ก็จะไปที่หอคอยก่อน ที่ทำสกิลมันอยู่ที่หอคอย โอเค ไป สกิลที่ดาร์เบิร์กจะมีอยู่สองสกิลนะ ที่ให้ทำณ ณ ตอนนี้นะ ที่ทำ แต่ว่าก็จะมีสกิลที่ให้ซื้ออยู่หนึ่งสกิลนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็จะอยู่ที่ดาร์เบิร์กหมดเลยนะ อ่ะ อย่าง อ่ะ ขมังเวทก็จะเป็นสกิลนี้ หอกศิลานี่ อ่า เอิร์ธไพเลเวลสองนะครับผม เอาจริงผมซื้อมาแล้วนะ ก็เอาไปลองแล้วนี่ นี่ แต่หลักๆผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็ทำไม่เหอะดีแล้ว ก็ซื้อมาสาม สามล้านนะ โอเค มาดูที่เราต้องการสกิลดีกว่า เสียเวลามากแล้ว มิราจเลเวลหนึ่ง โอเค รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้ ลดพลังโจมตีของ damage ที่รุนแรงหลายครั้ง ยิ่งมี เอ็ม พี มากอัตราการลดพลังโจมตียิ่งสูงขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะกดเริ่ม quest เลย รายละเอียด quest ก็ตามนี้เลย หลักๆก็จะเป็นของที่ต้อง drop นะ อืม มีอะไรบ้างอะ หมวกบิดเบี้ยว เจ็ดสิบ อัน หนังสัตว์เย็นสบาย สามสิบ อัน หินลับมีด สิบ อัน แล้วก็เล็บใหญ่และคม อ่า เล็บใหญ่และแหลมสิ ไม่คม โอเค แหลมก็คม อ่า เออ ช่างมันเถอะ อย่าให้มันเป็นปัญหาโลกแตกเลยดีกว่า แหลมก็คม เออ ไป ตามนี้ โอเค แล้วผมกลับ วาร์ปดีกว่า ขี้เกียจวิ่ง ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไป drop ไอ้นี้ก่อนเลย หมวกบิดเบี้ยว หนังสั้นเย็นสบาย เออ ทั้งสี่อันเนี่ย มันอยู่ที่ดาร์เบิร์กหมดเลยนะ ก็ผมมองว่า เออ quest สกิลอันเนี้ยง่ายมากเลย แล้วก็ไม่ยาก drop ง่ายด้วย เอาไงเพื่อน โอ้ นายเป็น bot หรือเองเนี่ย โอ้ ไปฟาร์มตัวอะไรมาล่ะลูก ทำไมฟาร์มไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย โอ้ buff ใหญ่ buff ใหญ่ เฮ้ย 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 มานาไหนหมดหรือยัง เฮ้ย ชวบ อะชวบ อะชวบ เฮ้ย เรามี buff แค่นี้ไปแล้ว อย่าไปกวนเขาดีกว่า เดี๋ยวเขาตาม เดี๋ยวเขาไม่เห็นเราแล้วเขาตามเขามาด่าผมทำไงเนี่ย หยอกเล่นนะครับผม ไปดีกว่า ออกมาทางนี้นะ อย่าออกทางผิดนะ ไม่เจอ โอเค เนี่ย เพิ่งโหลดทรัพยากรเลยแมปเนี่ย โห ออกมาเจอเลย เนี่ย ก็ อืม ในแมปนี้จะสามารถ drop ได้ สอง สองชิ้นเลย ก็คือหมวกบิดเบี้ยวกับหนังสัตว์เย็นสบาย หนังสัตว์เย็นสบายก็ไอตัวคราฟนี่เลย ปิ้ว เนี่ย เออ มันไม่ตกอ่ะ มันก็ มันตกยากไง มันตกยาก เออ เนี่ย ตีไปก่อน หนังสัตว์เย็นสบายนี่ครับผม หนังสัตว์เย็นสบายตกแล้วชิ้นหนึ่ง โอเค แล้วก็หมวกบิดเบี้ยวก็อยู่ทางนี้นะ โนแมดนี่เลย ตอนผมวิ่ง quest เนี่ยผมโคตรเกลียดมันนะ drop ของยาก ต้อง drop ต้องตอน quest อะ รูเบลไลท์ drop ยากมาก อ่ะ หมวกบิดเบี้ยวก็จะ drop ยาก เอ้ย drop ง่ายเลย โอเค นี่ โอเค นี่ สองก็ drop ง่าย drop ง่าย แต่ว่าผม drop เผื่อไว้แล้วล่ะ โอเค อืม เนื้อผ้ายังดี เอ่อ อืมอืม นี่ หนังสัตว์เย็นสบาย โอเค นี่นะ ครบแล้ว อันนี้ก็ drop เผื่อไว้นะ drop เผื่อไว้ก่อนที่จะมาอัดคลิปมันจะได้ไวไง แต่จริงมันก็ไม่ drop ยากนะ แต่ว่าผมมีเวลาจำกัดในการอัดคลิปไง อัดคลิปไง แล้วก็ วันนี้ก็จะอัดทีเดียวให้เสร็จไป สองสาม skill เลยก็ได้ ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ผมชักช้าลีลามาเยอะแล้วก็เอามันเสร็จๆไปเนาะ ใจก็จะไปเล่นสายอื่นบ้างละ แต่ว่าขมังเวทผมก็จะเอาให้มันโหด แล้วก็ที่ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลย อัพมา อัพมา drop อะไร อัพมา drop หินลับมีดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองตีให้มันตกดู ตกป่ะ ไม่ตก อัพมาก็ทางไปเบลเซดัมนะ แต่ว่าหากดูตาม map มันก็ง่ายๆเลย ไม่ยากเลย ผมว่า เอ่อ skill นี้ง่ายมากเลย เฮ้ย ตัวนี้ก็ drop ดูเบลไลท์นี่หว่า ตี อืม ตกยากจัง ตกยากจังเลย อ่ะ ตีไปเลยนะครับผม มัน drop จริงป่ะวะเนี่ย อ่ะ ผมก็จะลอง drop ให้มันจน จนกว่าจะได้อ่ะ เออ โอเค โลโตเฮมนะครับผม โลโตเฮมรูด้วย มันคืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เออ โคตรเท่เลย ต่อต่อต่อ เฮ้ย ไม่ตกจริงเหรอ หินลับมีดมันตกมั้งวะเนี่ย อ่า มันน่าจะเป็นขยะแหละ ขยะสอง ขยะสามเนี่ยแหละ ผมรู้สึกนะมัน drop ยากอะ ทำไมหนูไม่ตกเลยลูก อ้าว โลโตเฮมตกอีกแล้ว เฮ้ย มา drop เปลี่ยน เปลี่ยนจากแบบ เฮ้ย มา drop skill แบบ drop ของขายดีกว่า ทำ skill เออ ไม่ drop ไม่ ไม่ทำ skill เออ โอเค ตกละ พูดประชดหน่อยตกเลย นี่ครับผม หินลับมีดก็ใช้สิบชิ้น จากที่ผมดูสิบชิ้นก็ ก็น่าจะรู้แล้วว่ามัน drop ยากนะ โอเค แต่ว่ามันคงไม่ได้ drop ยากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าผมก็คง drop เผื่อไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็ อ่ะ โอเค ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เสร็จ นี่เลย โอเค หลังจากนั้นผมจะกลับไปที่ดับเบิร์กก่อนอีกรอบนึงนะ เพราะว่าทางไปมันคนละทางกัน เอ้ย ว่าไงเพื่อน เราเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีโบกมือให้ทุกคนหน่อยสิ ยูฮู เนี่ยนายก็ไม่คุยกับเราเลย สวยรักไส้ รากไส้ของนายทำไมเป็นเลขหกวะนั่นน่ะ เฮ้ย ไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับเขาเลย สงสารน้องน่ะ บอดไว้ได้ตัวตายเมือง เดี๋ยวเปลี่ยนของก่อน จริงๆจะอะไรก็ได้แหละ อะไรวะเนี่ย ยิ่งสเต็งสูง เอ็ม พี สูงสุด ยิ่งเพิ่มขึ้น เออ ยิ่งมี อินสูง เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น เออ ต้านทานเวทบวก สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ไปดีกว่า เดี๋ยว เปลี่ยนก่อน ออกมาทางนี้ครับผม ตัวต่อไปก็ต้อง drop แล้วก็มันเป็นขยะบอสนะ ขยะบอส แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเป็นขยะหนึ่ง ขยะสอง ขยะสาม นี่เลยมา let's go พิวมันอยู่เป็น เอ่อ อ่า ไม่รู้จะคุยอะไร ไปเรื่อยอะ จะตัดคลิปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยว ยาวหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวบางคนมาไม่ถูกไง เอามันถูกๆไปเลย คลิปนึงแบบ เอ้ย สาระแน่น สาระคลิปแน่นแบบไม่ต้องถามอีก เฮ้ยพี่ไปทางไหน ไอ้ตรงนี้มันไปทางไหนพี่ เออ เอาให้มันจบ ช็อตเดียว มันก็จะเป็นทางไปบอส นายกองเบลเซมนะ เบลเซม น่าจะเรียกอย่างเงี้ยแหละ ถูกแล้ว ไม่ผิด ไม่ผิด อืม ไม่ได้ drop เผื่อเลย ก็ต้องลองยกว่าจะได้แหละตัวเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นขยะหนึ่งอะแหละ อ่า ติดคือ ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้ว กำลังไปชั้นสาม สกิลมิราจน่าจะดีนะว่า บางทีขมังเวท มันไม่ได้ มันไม่ได้ถึกนะ เวลาไปลงบอสทีอย่างเงี้ย ผมรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบกวนใจมันไม่แรง ไม่แรงอะไร ไม่ใช่ มันไม่ถึก มันกวนใจตรงนี้แหละ ไปลงบอสแบบยืนไม่ไหว โซโล่ก็ไม่ไหว หากมีสกิลนี้มาผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะ ผมแค่รู้สึกแบบนั้นนะ โอเค ดาวน์โหลดทรัพยากร นี่เลย นายกองเบลเซม อืม ก่อนจะลงก็ต้องกด reflection ก่อน reflection ก็จะเป็นสะท้อนนะ ใจจริงมันมีแค่เวลหนึ่งนะ แต่ผมเสียดายมากเลย ยายมีเวล สอง เวลสาม หลักๆ ขมังเวทนี่ไม่ต้องบัฟนะ มันไม่มีไรบัฟอะ โอเค มันบอกว่าจำผมไปเป็นอาหารมัน ก็นะ ผมรู้ตัวว่าผมอร่อยอะ แต่ผมไม่ยอมมัน แต่ผมไม่ยอมให้ถูกกินง่ายๆหรอกนะ โอเค เวลาจะโจมตีอะไรเงี้ยก็ต้องกดเดนก่อน อืม ดีเลย์ผมช้ามากขึ้นอะ ลืมกดเลย โอเค เอาใหม่ เปี้ยง โป๊ะ อู้ แรงจัง ร้อนจัด แล้วก็ใส่ฟ้าหน่อย แล้วก็นี่ เอ้ย กดเลือดด้วย เออ ดับยัง บัฟก่อน เอาจริงๆเราไม่มีเวลากดไอ้นี่หรอก บอ บอสมันจะตีเราตายก่อนนะดิ หลักๆมันต้องยืนเป็นตัวหลังเนี่ย มันจะมีเวลากด โอเค ตาย มึงตาย เล็บใหญ่และแหลมได้แล้วครับ แต่ว่าผมต้องตีลูกน้องมันก่อน บางคนเห็นมันเป็นลูกมันไม่ใช่นะ เป็นลูกน้องนะ นี่ เห็นตัวตามติดหน่อยบอกเป็น โอ้โห ปล่อยมันฆ่าตายผมไปละ ตี ตีตายไปเลย มันก็ถึกเกิน นี่ขนาดลูกน้องมันก็ถึกนะเนี่ย แต่ผมไม่ซีเรียสหรอก ผม ผมได้สิ่งที่ผมต้องการมา ผมก็ โอเค ว่าไง สวยนักไส้ ว่าไงเพื่อน ยูฮู เราเจอกันอีกแล้วนะ ผมว่าคืนนี้ผมเจอมันทั้งคืนอะ <laughs> เป็นตัวของใครวะเนี่ย เวลร้อยเก้าสิบหก เวลร้อยเก้าสิบหก มันก็บอดยากอะแหละ ทำใจหน่อยนะเพื่อน มันจะตายก็ไม่แปลก บอดกบมันก็ตายแล้ว เอ่อ บอดฝนก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่รอดอะ ฝนมันก็โหดอยู่ อ่ะ ไปส่ง quest กันดีกว่า ไปดูกันว่ามันเป็น skill อะไร ตอนนี้ก็พยายามแบบฝึกเล่นขมังเวท แล้วก็พยายามแบบศึกษา แต่ละ skill skill แล้วก็ skill ติดตัวมีอะไร skill แต่ละ skill มันสามารถประยุกต์อะไรได้บ้างนะ ก็พยายามแบบเปิดใจแล้วก็ลองศึกษา แต่ แต่ยังไม่ค่อยเก่ง ก็ต้องย้ำว่าผมไม่ค่อยเก่งนะ ยังไม่ค่อยเก่ง ยังไม่ใช่แบบเซียน แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งแบบเซียนได้นะ เอาที่แบบถูกๆได้ถ่ายแล้วก็พอแนะนำได้ก็พอละ โอเค แล้วผมส่ง quest ดีกว่าเนาะ อืม skill มิลาดเรียบร้อยแล้ว แล้วผมมาดูนะครับผมว่ามันเป็น skill ของอะไรนะ อันนี้เอา one shot ออก เดี๋ยว เอ้ย อะไร มันไม่ใช่ one shot สิ ไอ้บ้า shortcut ไอ้บ้า ก็จะเบลอๆนะครับผม ช่องผมมาเบลอทั้งคืนทั้งวันอะ เวทป้องกันช่วยเลี่ยงอาการบาดเจ็บ อ่า นี่ โอ้โห สุดยอด เนี่ย buff จริงๆด้วย ผมว่า ภาพลวงตา สามสิบ นาที อ่า มันขึ้นว่าเป็นภาพลวงตาเนาะ ครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปลองอ่ะ เพราะว่ามัน เอาไปลองให้เห็นไม่ได้ มัน buff ให้คนอื่นได้ป่ะ เดี๋ยวลองดิ อ่า buff ให้เพื่อนผมแล้วกัน เออ buff ได้เว้ย โอเค มันเป็น buff ที่จะ จะลดความเสียหายอ่ะ แล้วก็ โอ้โห สามสิบ นาทีผมว่ามันเยอะนะ โอเคเลยอ่ะ อืม เอ้ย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  buff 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 โอ้ พวก buff buff ใหญ่เลยเพื่อน โอเค ไปดีกว่า โอเคครับผม หากใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ หากรู้ว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม channel ผมด้วย แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยก็ดีนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมไปแล้วดีกว่า สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า